ที่มาจากจังหวัดชุมพรหน้าโพไหมครับ ใช่ครับหน้าโพชุมพรผมก็มีเผื่อเลย โยชุมพร ก็มาผมเยี่ยมประจำมาเยี่ยมผมประจำเลย นะ อันนี้ครับ สมบูรณ์บุญพิรมเยอะไม่รู้ไปมั่งสมบูรณ์บุญพิรมเป็นอาจารย์แต่เที่ยเรียนประมาณสิบหกปี นะรุ่นผมนั้นกันเที่ยเรียนประมาณสิบห้าสิบหกปีรุ่นเดียวกันกับ อ่าผมเป็นครูครับนะเป็นครู อ่าจะปีห้าต้นพวกแกกันเตี้ยนกันนะก็ตั้งใจว่าจะช่วยในเรื่องตามรอยกับเขาตามในเรื่องหลอกกาว การศึกษาไปเรื่องมาจับเทพตาโรอยู่ว่า ก็วันนั้นกับปีห้าต้นวันเรกเปิดพจน์กรมว่าเทพตาโรไปไหนด้วยได้ยินเจอมายี่สิบเจ็ดปีผมใจโรไว้ด้วยเทพตาโร พอเปิดในพจน์กรมมันเป็นว่าท่อนไม้ของเทพตาโรเป็นไม้เป็นภาษาบาลีเป็นเจอสมัยกรุงศรีอยุธยาครับกรุงสมัยรุงในโรงงานให้เป็นว่าเทพตาโรไม้ของเทพเจ้า ก่อนหน้านั้นแปดร้อยปีสุโขทัยในไร่ภูมิประหลวงเรียกว่าไม้ช่วงครับ ยันคนปากใต้กินกับไม้ช่วงไม่เคยกินเสียตาโร ทีนี้มันขึ้นหมากจริงนะเหมือนไล่รอยปีก่อนหมากเสียดังปังหน้ากระบี่ ล่าวันนี้หมากที่สุดในประเทศ ต้นมันถอนพร้อมกันกับคนไม้ป่านี่ถอนกันโดยนักเมื่อแปดสิบปีก่อนเอาเตะโปรกยางครับ ไม้เสียตาโรโต๊ะทำลายสิ้นเลยครับแล้วเมื่อกระจิตโลก เพราะฉะนั้นพูดฟันแน่นอนยันปีห้าทุ่นประกาศก็มีรักเทพตาโรลงเรือโยในจังปังกระบี่ต้องผมไม่ จึงจับไว้ได้เธอได้พร้อมลานลูกครับ เราก็ไม่รู้ทำไม่ได้พวกเราคนแรกก็กลั่นน้ำมันได้ครับ เราคนแรกที่แค่แบบคนเดียวในประเทศเราเราคนแรกแบบกลั่นน้ำมันได้ เนี่ยอยากเห็นไหมอยากอยากเห็นตาโรหรือดังตัวเป้ หนึ่งล้านโลก็มาจากมังกรมังกรตัวเป็นเกาอยู่หนองกับนักสิบเก้าตันเดี๋ยวป้าไปเลยรับโลกแน่นอน ตัวด้วยรับโลกสิบเก้าตันเลยมังกรรามสิบเก้าตันช่วยเนี่ยเรื่องว่าเนี่ยนานาชาติเรื่องนานาชาติจะเข้ากับแบบ นานาชาติตัวโลกเลยครับตรงนี้ทีเดียวที่เดี๋ยวตาโรโย อาจารย์โน้นเป็นมังกรผลน้ำครับเป็นคนช่วยยุทธมังกรผลน้ำเมื่อเมื่อเลือนสิงคโปร์แห่งบ้านผมเรื่องบ้านผมเป็นห้องน้ำเป็นโอต้องได้พิพิธภัณฑ์ที่นี่ประโยชน์กับกีฮาเก้ที่มันดังขึ้นมานักวิทยาศาสตร์วิจัยมันเนี่ยเมื่อวานวิจัยนักวิทยาศาสตร์จะมาแปลเป็นไร่ภาษาประมาณผมเจ้าหัวหลงนี้ทำเป็นมาไร่ภาษาภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษา มาลายู อย่างคนเจ้าตัวโลกแปล เพราะว่าเป็นภาษาอื่นครับ ประโยชน์ของมันบ่อยการเรื่องโยดีก็ล้างสารพิษในลำไส้กันไง ล้างสารพิษอย่างด้านโอกาสมะเร็งลำไส้ย่อยน่าจะหน่วยน่าจะใจคนเล็ก อาจารย์ดังหัวมาเลยเขาบอกบอกเลยว่ามันมีสารไฟเบอร์นั่นเลยมันจะดีต่อคือล้างสารพิษ ใบกันจะดื่มเยอะครับมันจะล้างสารพิษอย่างผมก็ว่าวิจัยของผมผมกินทุกวันวันละแก้วเรากีกาดมะเร็งลำไส้ย่อยเพราะเพื่อนในห้องเดียวกันเสียไปแล้วสามคนเลย มะเร็งลำไส้ย่อยในห้องเดียวกันสามคน อันกีกาดเลยครับ พอรู้ว่ามันล้างสารพิษนั่นแหละโยนอันดับแรกเลย เปิดเปิดที่มีไฟเบอร์สูงล้างสารพิษคือไว้ตัวไว้เก็บตาลูก ล้างสารพิษร้อนน้ำมันจากเม็ดยังไม่ดมเม็ดก็จะมีน้ำเมตาเม็ดมันว่าเลยครับ ลูกดำมันบอกว่าโรคปีบน้ำมันจากเม็ดครับมาจำได้ประโยชน์ของมันคืออยู่ลบ คือตะคริว กล้ามเนื้อของอายุจะเป็นที่ประมาณนะครับมันก็อ่อนแรงไว้ธรรมดาเราลองต้าไว้เผื่อเผื่อให้เผื่อมันจะล่อจะล่อให้เอ็นหรือบางพืชอย่ามันเรียวเร็วอย่าให้เรียวเร็วหรือว่าต้าครับ อ่านั่นคือน้ำมันจากเม็ดครับส่วนน้ำมันจากรากรากเรานี่ครับ ผมเก็บไว้ลานโลดาโนไหวกันน้ำมัน กลั่นน้ำมันเราก็ต้องปลูกเหล้าปลูกเหล้าประโยชน์ของน้ำมันจากรากงูสวัสด์เริ่มระเก็ดเงิน โรคผิวหนังต่างไล่เล่บอกให้น้ำมันราก อ่า อ่าไปมังกร และพญานาคมีศักดินาเดียวกันมังกรเจ้าแห่งสายฟ้า ส่วนพญานาคเจ้าแห่งสายน้ำทั้งสองต่างเป็นโพธิสัตว์
จากคำพูดของพระอาจารย์ ที่มาจาก
เอามาจากคำชะโนด
คำชะโนด
อุดรจังหวัดอุดร ผมไม่เคยรู้ผมได้ฟังจากผู้รู้มาเรื่อยๆแล้วก็เก็บความนี้แล้วเก็บมาถ่ายทอดต่อเพราะผมครูภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่ใช่เชี่ยวชาญเรื่องลึกๆอย่างนี้หรอก นะครับ
ครับ
อ่าหลีกไปครั้งนะครับ อ่า อ่าไปมังกร และพญานาคมีศักดินาเดียวกันมังกรเจ้าแห่งสายฟ้า ส่วนพญานาคเจ้าแห่งสายน้ำทั้งสองต่างเป็นโพธิสัตว์
จากคำพูดของพระอาจารย์ ที่มาจาก
เอามาจากคำชะโนด
คำชะโนด
อุดรจังหวัดอุดร ผมไม่เคยรู้ผมได้ฟังจากผู้รู้มาเรื่อยๆแล้วก็เก็บความนี้แล้วเก็บมาถ่ายทอดต่อเพราะผมครูภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่ใช่เชี่ยวชาญเรื่องลึกๆอย่างนี้หรอก นะครับ
ครับ
อ่าหลีกไปครั้งนะครับ ลูกนี่ไปไม้เต็บนี่
เนี่ยต้นนี้
อ่าเนี่ยตอนนี้ตอนแดงๆเนี่ยแดงๆนี่
ครับครับไปแดงแดง
อยู่เป็นอย่างนะ
ยังกระยางเต็มกระเต็บ
ต้นกี่ร้อยต้นแปดร้อยต้น
ก็ไม่ทราบรอยตอน มีมันร่วมเนี่ย เร็ว โอ้ยมันง้อมเหมือไปหลวง
ใบหลวงอย่างอ้อมนะ
เออไม่เองไม่เต็บจัดไม่อ้อมนี่ มันไม่เทวดา
อืม
นี่อ้อมเลยนะ
ไอ้ก็นั้นนั้นแห้งอย่างอ้อม อืม
ลองเลยดันเลยไม่ต้องที่
โอ้โหก็นัดแห้งอย่างอ้อมเลย
อ่า อ่าก็ไม่เองก็เลยอ้อมนะตอนนี้กินยูคาลิปตัส
อ๋อแต่ละต้นกินกลิ่นไม่เหมือน
นี่ครับ อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
จวงกับแล้วไม่โก้ต้อยเดิมอยากมาจวง
อ่า
มาตรงเรื่องยาตั้งเจอไม่ว่าเทพตาโร่เพราะมันซ้ำแดงคิดว่าเนื้อวัวใหม่อื่นไอ้เจือมันยิงได้กันมา ตรงตอนนะไอ้ลูกบ้าวกับปากใต้น้ำมันมันทำผลิตภัณฑ์น้ำมันอยู่ถ้าเห็นคนนี้ไม่ร้อนไหมครับ
ทำโอท็อป
ทำหมดกับ ก็เห็นกับบันต้นตัว <laughs> จำไปเลยตาแต่มีแรงนี่ครับ อ่าตอนนี้นะ อ่าตอนนี้ ตอนเดิมตอนแม่มัน ลมพัดหัก เนี่ยวันนั้นก่อนก็พี่ตอนลมมันแรงก้นวันนั้น หักไปปั๊บมันไม่ยอมตายครับ
ต้น
มันแตกตัวตัวเล็กๆตายกู้แล้วเนี่ยเนี่ยมัน
ต้นแหมกลิ่นได้กับ
อ่าตอนนี้ ตอนนี้กินข่า
แต่นี่
หัวก้าแล้วไม่จ่ายก้อย
เออแต่แต่
นี่ก้อยได้นี่
อ๋อ
นี่นี่เจ็บตานี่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 
เออแต่ละต้นกลิ่นไม่เหมือนกัน
เออไม่เหมือนกันดิเบิ้ลตอนเบิ้ลตีน โอ้ลงกันไปนี่แหละลงกับไม้เทปอยู่เลย
ไม่น่าเชื่อ
มันงอ แกจะปนไอ้น้องจะปิ้งมาแล้ว
เข้ามาประกอบ เอามาต่อกัน
มันเยอะแล้วมันทำ ละไม้ทำไม่ได้
เทพตาโลอะไรเทพตาโลครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ตอนนี้กินดอกไม้
มังกรมังกร
ลงสะกด ยังทำแต่นี้ทุกตายไม่ทำต่ออีกแล้วชีวิตนี้ ยุติแค่มังกรตัวที่แปดสิบเก้า เหล็กเก้าไอ้ตะเกียนนะ นวดร่องเส้นเหล็กเก้าไทยมาธรรมชาติยกมาตั้งเลย ไอ้เรียนนะเหล็กเก้านะ
ไม่ได้ต่อใช่ไหมตัวนี้ไม่ได้ต่อใช่ไหมเด็กเก้าเนี่ย
ไม่ได้ต่อตัวเหล็กแปดผมต่อนะครับตัวเหล็กแปดฝ่าไม่สร้างมา
เด็กเก้านี่มีเลย
อ่าเหล็กเก้ากว่าสร้างให้เป็นเหล็กเก้ายกมาตั้งเลยอยู่เลย ร่องตัวร่อง <laughs> ยกตั้งเลย เหล็กแปดตัวนี้เหล็กแปดอยู่นี่ครับเหล็กแปด อ่าเจอเลยครับเดินอธิษฐาน อ่า อ่าไปมังกร และพญานาคมีศักดินาเดียวกันมังกรเจ้าแอ่งสายฟ้า ส่วนพญานาคเจ้าแอ่งสายน้ำทั้งสองต่างเป็นโพธิสัตว์
จากคำพูดของพระอาจารย์
นี่
ที่มาจาก
เอามาจากคำชะโนด
คำชะโนด
อุดรจังหวัดอุดร ผมไม่เคยรู้ผมได้ฟังจากผู้รู้มาเรื่อยๆแล้วก็เก็บความนี้แล้วเก็บมาถ่ายทอดต่อเพราะผมครูภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่ใช่เชี่ยวชาญเรื่องลึกๆอย่างนี้หรอก นะครับ
ครับผม
อ่าเหล็กแปดครั้งนะครับ